สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ มากินข้าวเช้านำปา ปาหาหมู่กินข้าว หาหมู่ประจำค่ะ <laughs> กินลำพังไม่เป็นแล้วต้องกิน หาเพื่อนกินนะคะ ปาได้ต้มหม้อปลาแดกอีกแล้วไหมคะ แต่ว่าเป็นมื้อนี้เป็นปลา ปลาซาบะเนาะค่ะ รอบก่อนนั่นเป็น เป็นปลาดุก อ่า ป่นปลาซาบะ โตบักใหญ่หนึ่งค่ะ ก็เลยได้เป็นสองเมนู ลืมเอาทัพพีมาค่ะ กับส้มผักค่ะ ส้มผักที่เฮ็ดมื้อก่อนนี่ล่ะค่ะ มาเด้อค่ะ หาแนวกินมากินนำกัน ปา ปาดขวด บี บี ครีมไหมค่ะ เอากรรไกรตัดชึบเลย บี บี ครีมมาค่ะ เวลาเราใส่หรือครีมอิหยังหลายๆอย่างอะที่เป็นหลอดนะคะ เวลาเราบีบแล้วมันมักจะบ่ออกตอนที่มันใกล้จะหมดนะคะ เอากรรไกรตัดแล้วก็หาถุงพลาสติกเนาะค่ะ มามัดเอายางมัดปากแน่นๆ ใส่ครีมที่เหลือค่ะ หน้าก็สิทรงขาวเปิ้นๆจักหน่อยนะคะมื้อนี้ กล้องมืด กินข้าวปั้นใหญ่เด้อค่ะมื้อนี้ หมูทอด มาเด้อค่ะ มากินนำกันค่ะ อืม แครอทซอยใส่ แกนกลางมันก็อยู่ในเนี่ย อืม สามคืนแล้วมั้งค่ะ อืม หนังหมู อืม น้องหมามาแล้ว ตามกินมาค่ะ อืม ป่นแบบแห้งค่ะ อืม ชิ้นปลาชิ้นบางใหญ่นะคะ ตักน้ำบ่ถนัด แซ่บค่ะ เติมพลังยามมื้อเช้านะคะ กิมจิอีสานค่ะ ไปใช่แล้ว อือหือ บ่ได้ซอยหอมใส่ ในป่นเลยค่ะ ไม่โฟกัสที่อาหาร อืม เหมือนรากชูเลยนะคะ ต้นหอม หอมฝรั่งหอมญี่ปุ่นนะคะขายทั้งรากเลย พอดีแหละ จะได้กินไปทั้งราก วิตามินซีค่ะในรูปแบบอาหาร เพราะบ้านเราไม่ชอบกินชามะนาว ฝนตกค่ะ ไม่มีแดดเป็นอาทิตย์ ไม่มีแดดมาสองวันแล้วแล้วนับไปอีกประมาณห้าวัน จากที่เช็คได้ใน พยากรณ์อากาศนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงฝน ช่วงครึ้มค่ะ อือฮึไปเห็นเงาปะนึกว่าอิหยังแบบแบบ เนื้อมันค่ะ เนื้อมันหลาย เนื้อหลายแฮง เนื้อใหญ่ เนื้อหนา เนื้อนุ่ม ต้มใส่น้ำปลาแดกนัวค่ะ อื้อหือ ฟ้า เป็นสี สีเทานะ ปลานั่งไตพื้นซ่านค่ะ อากาศไม่ดีแต่ก็ ขอให้มีความสุข ในวันที่อากาศไม่ดีแบบนี้นะคะ มีความสุขกับการที่ ได้ตื่นขึ้นมาแล้วไม่เจ็บไม่ปวด ใครที่เจ็บที่ปวดก็ หาพลังใจดีๆนะคะเนาะ แต่ละคนก็จะมีพลังใจดีๆ แตกต่างกันนะคะเนาะ หาได้จาก สิ่งรอบข้างใกล้ตัว ทุกข์ไม่นานก็สุข สุขแล้วก็ทุกข์ <laughs> หรือไม่งั้นก็พอดี มีอยู่แบบนี้วนไปนะ ซึ่งเป็นปกติมากของชีวิต ถ้าคิดว่าเราแย่นะ เรามองคนอื่นที่เขาแย่กว่าเรา นั่นทำให้เรามีพลังขึ้น ไม่มีใครเพอร์เฟกต์หรอกนะ คิดแบบนี้เราจะรู้สึกดีขึ้น ตอนนี้รักษาตัวให้ ให้บ่เป็นป่วยนะคะ บ่เป็นโควิด แต่คนที่เป็นรอบ รอบข้างหรือว่าที่รู้จักนะคะ ก็ ก็หาย หายดีแล้วนะคะ ก็กลับมาทำงาน กลับมาเรียน กลับมาอะไร ถ้าสมมติว่าใครเป็นนักเรียน นักเรียนก็เป็น เด็กวัยรุ่น เด็กอะไรอะ เป็น พอเปิดให้พบปะที ก็ ก็เป็นโควิด พอปิดก็ซาไป พอเปิดอีกที ก็เป็นอีก <laughs> แถวบ้านปะเนาะค่ะ เปิดห้างมื้อนึงเนาะ เปิดแต่หลายมื้อแหละ พอเปิดห้างนี่รถติดเลยค่ะ ติดคิวยาวเลย เพราะว่าห้างนั้นเขาปิด ปิดมาเกือบเดือนนะคะ พอเปิดมาที คิวรถเต็ม แฟนปะเลิกงานมา <coughs> ไม่เคยเห็นรถติดอะไรขนาดนี้เลยนะ เขาโทรมาบอก ระหว่างทาง ตั้ง ตั้งแต่ใช้ถนนเส้นนี้ไม่เคยเห็นรถติดขนาดนี้เลย <laughs> คิดดูว่าการเปิดห้างแล้วคนพรึบไปเลย น้องหมามากวนมาเลยค่ะแม่ บ่ได้ถามหาบ่ให้มากวนนะ แต่มื้อนั้นค่ะ มื้อนึงก็นั่งกินอยู่โต๊ะ มากวนโพดกวนเกิน ฮ้อง ถ้าปานนั่งอยู่ต่ำๆเนี่ย เขาจะเห็นว่าเรากินหยัง เขาจะเห็นว่าอาหารเราน่าสนใจหรือบ่น่าสนใจนะคะ เขาก็จะอยู่ไกลๆเรา เราก็สัมผัสเขาได้ แต่พอปานนั่งกินอยู่โต๊ะสูง เขาจะบ่เห็นว่าเรากินหยัง ก็จะฮ้อง <laughs> อยากเห็นอาหารเฮา อืม ใกล้อิ่มแล้วค่ะ บ่อยากให้กล้องโฟกัสอาหาร บ่อยากให้โฟกัสคนมาเลยค่ะ <laughs> คนมาครึ่งหัว อืม อันนี้ ปาดออกจากเนื้อแล้วก็ต้ม แล้วก็มาใส่ในส้มผัก อืม เฮ้ยกระเทียมเป็นเม็ดในส้มผัก ฝนจะตกทั้งวัน และอีกหลายวันติดกัน ติดทั้งฝ่ามือ ทุกนิ้วเลย ขอบคุณนะคะที่นั่งกินข้าวเป็นหมู่กันในทุกๆคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆทุกคนเลย ช่องปากินอาหารบ้านๆนะคะ ถ้าบ่ได้ฟังมาฮอดตอนนี้ อยู่บ่ถ้าผู้ใดเบิ่งกันมาตลอดก็จะรู้นะคะเนาะ กินอาหารบ้านๆ เมนูบ้านๆ เวียนไป อาหารที่ไหนก็ไม่ถูกใจเท่าอาหารบ้านเกิดนะคะ บ่ว่าไผ ก้างมันก็หยิบง่ายนะ ปลาตัวใหญ่ ขอให้ได้เห็ดเยอะๆปีนี้ เดี๋ยวอีก อีกหน่อยปาก็จะไปเก็บเห็ดแล้วค่ะ ยังบ่ไปส่องใบกระเทียมอยู่ แต่ว่าก็บ่รู้แหล่งนำ บ่รู้หม้องไปเก็บใบกระเทียมนำ เพื่อนที่ดูกันอยู่เนี่ยดูหรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่รู้ดูคลิปของปาหรือเปล่าแต่แต่ละคนนะ จะมีคนพาไปเก็บกระเทียมไหมเนาะ เผื่อรู้แหล่ง บ่ได้พบปะผู้ใดค่ะทางนั้น ระวังเขาระวังเรา ปกติบ่ได้ไปมาหาสู่ไผเนาะ แฮ่งยิ่งมาเหตุการณ์โควิดเนาะค่ะเนาะ ยิ่งต้องเซฟตัวเอง เซฟหมู่ แก่เรื่องอะไรนะ กินไม่ได้เรื่องอะไรนะ <laughs> สงสัยซื้อมาในตู้เย็นโดนค่ะ กรอบดีดี เมนูมื้อต่อไป อาหารเซตเดิม อืม จะใจลอยแล้วค่ะ ไม่ปลาก็หมู ไม่หมูก็ไก่ก็เนื้อก็ เวียนไปนะคะ เป็นอาหารที่เราไม่สามารถผลิตอะไรเองได้เลยสักอย่าง ไม่ได้ปลูกไม่ได้ ไม่ได้เลี้ยงแล้วทำกินเอง เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ ผู้ใดเบิ่งมาถึงตอนนี้ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ ใครดูมาถึงตอนนี้อยู่เหรอ น้ำปลา มากินจบสาวเลยค่ะ ให้กล้องเป็นเพื่อน ถ้าคนรู้จักหรือเพื่อน เห็น ไลฟ์สไตล์ปาในการกินหน้ากล้อง เขาก็จะเป็นห่วง เป็นห่วงว่าเพื่อนฉันยังปกติอยู่หรือเปล่า <laughs> บางที คิดว่าจะเอา อืม เรื่องอะไรมาพูดนะคะ บางทีพอกินแล้ว หลุดเลยค่ะ ลืมเลยนะคะ แต่ก็บ่มีหยังมากเลยค่ะ อาจจะเป็น แซวคอมเมนต์ ใคร ใครมี มีช่องนะคะ หรือไม่มีก็ เขียนคอมเมนต์มาได้นะคะ ใครมีช่องก็จะดีก็เขียนคอมเมนต์ เพื่อที่จะให้เพื่อนเห็นช่องตัวเองเนาะ เป็น ช่องปาก็มีเพื่อนๆที่ทำช่องด้วยกัน อันนี้มาจากเมืองไทย ใช้ได้นะ รสชาติเหมือนมะม่วงกวน เป็นกำลังใจให้นะคะ ใครทำช่อง ขอให้มีพลัง ขอให้ดูช่องที่ตัวเองชอบ จะได้เพิ่มพลังให้ตัวเอง อะไรที่ดูแล้วไม่สบายใจก็ ก็ เนาะ เราก็ชีวิตต้องเลือกได้นะ ในบางอย่างเราเลือกได้เราก็ต้องเลือกนะอืม ของหวานปิดท้าย จบสมบูรณ์ สวัสดีค่ะ บายค่ะ